สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับ บรรยากาศดี พร้อมมาด้วย พังพรทิพย์นะครับนี่ อยู่ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับนี่ บริเวณนี้จะเป็นเกาะกลางระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีนะครับ อยู่ระหว่างเกาะกลางกันนะครับนี่ เงียบสงบดีนะครับ เงียบหูเงียบตาดีครับ ร่มรื่นสบาย สบายใจนะครับ พักผ่อนผ่อนคลายไปในตัวนะครับพรทิพย์ นี่นะครับ พอน้ำลดเขาก็จะเล็มกินหญ้าอ่อนนะครับนี่ พอมีหญ้าพอได้กินนะครับ เราก็เอาอ้อยมาเสริมด้วยครับ บางทีบางจังหวะบางเวลา บางโอกาสนะครับนี่ นางไม่ได้เครียดนะครับนี่สบายสบายครับ ใช่ไหมพรทิพย์ สงบ อยู่เป็นช้างป่าไปก่อนช่วงนี้หน้าร้อนต้องเข้าใจ นี่นะครับเข้าใจธรรมชาตินะครับไปก่อนนะพรทิพย์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ไปก่อนเด้อละ อยู่นี่แหละ อยู่ใกล้น้ำครับเราก็ไม่ได้พาลงน้ำนะครับอยู่ใกล้น้ำ อยู่ใกล้น้ำชีบริเวณนี้นะครับ ก็จะสะดวกหน่อยครับ สบายไม่ต้องคิดเรื่องน้ำกินนะครับ น้ำกินโดดเล่นสบาย บรรยากาศ เลี้ยงช้างแบบธรรมชาติครับ ที่บรรพบุรุษเราเคยบอกไว้ว่า ให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติบ้าง เราจะได้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสร่าเริงไม่เครียดไม่อะไรครับ สุขภาพกายดีสุขภาพใจดี ผ่อนคลายไปในตัวนะครับนี่ ขอให้ได้ช้างได้อยู่ดีกินดีก็พอแล้วนะครับนี่ ควานก็ควานก็ต้องจำเอาจำเอาครับ ต้องพึ่งพาอาศัยเรือนะครับนี่ถึงจะมาได้นะครับ เป็นที่พึ่งนะครับ ปีนี้ว่ายน้ำบ่อยไม่ได้ครับ ก็เลยต้องอาศัยเรือ เป็นพาหนะ ไปมาระหว่าง ช้างกับควานนะครับนี่ วันละสองเที่ยวนะครับวันละสองเที่ยว โอ้ย ไปได้เนาะบัดนี้เนาะ ไปเลยครับ อย่าลำบากนิดนึงนะครับนั่งดีนะครับไม่ไม่ เอฟ ซี อย่าตกเรือตกน้ำครับ ถ้านั่งไม่นิ่ง นี่นะครับ ชมบรรยากาศริม อันนี้จะเป็นน้ำชีนะครับ นี่เป็นน้ำชีนะครับ อันนั้นก็จะเป็นพลายรีโซนครับ ลงเล่นเล่นริมน้ำนะครับ ริมรีโซครับ เห็นแต่หลังนะครับรีโซ นี่ครับ ล่องเรือนะครับวันนี้ นั่งดีๆนะครับอย่าขยับนะครับเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวเรือล่มนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเงียบสงบดีนะครับ ที่ธรรมชาติเดี๋ยวข้างหน้าก็จะ มีชาวบ้านมาหาใส่มองดักตะข่ายกันครับหลายช่วงเย็นนะครับ ก็จะเยอะหน่อยช่วงข้างหน้านี่ยังเป็นพลายโตโต้นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับนี่ ควานก็จะตัดหญ้ามาให้นะครับไม่ได้เปลี่ยนหลักไปไหนนะครับ พายมือเดียวก็จะเหนื่อยเลยนะครับเรือ เรือยางครับจะพายยากครับมือเดียว ต้องพายสองมือ เดี๋ยวเราไปตามต่อที่พี่ใหญ่กันเลยนะครับนี่ ว่าพี่ใหญ่จะอยู่ยังไงนะครับ ตามไปเลยครับ มาถึงที่พี่ใหญ่แล้วนะครับนี่ พายเรือมาถึง บริเวณพี่ใหญ่อยู่แล้วครับ มายืนรอในน้ำเลยครับ มายืนรอต้อนรับเลย พี่ใหญ่เรา ยืนแช่น้ำเลยครับ มายืนรอเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเรียกวังทะลุนะครับ นี่ครับศาลา เป็นข้างศาลาครับบริเวณนี้จะกว้างนะครับบริเวณนี้น้ำ บริเวณน้ำจะกว้างนิดหนึ่ง พี่ใหญ่เอ้ย เป็นยังไงล่ะมายืนรอในน้ำเลยโบนี่ อ่า อืม โถ่ยโถ่ยใส่ยุ่งรอนี่ ฮะ ขึ้นฟังเร็วขึ้นฟัง ยืนรอในน้ำเลยโบนี่ นี่แหละครับ อยู่ น้ำก็จะดีแบบนี้นะครับ โอ้ย เนื้อตัวก็จะหนาขึ้นนะครับนี่ ติดแล้ว เนิน ติดเนินแล้วครับ สวยสวย เราซาจู เซ็งอยู่เลยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เซ็งอยู่เลยจริงเฮ้ย ไหน เฮ้ย เฮ้ย ไหนเฮ้ย เฮ้ยไหน เฮ้ย สวัสดีไหมเบื่อแล้ว ทำไมมันตึงอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมคึงคึงใส่อย่างนั้นล่ะครับ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก็บไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหน เบื่อแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ต้องเช็คดูกันครับเฮ้ยเราต้องไล่ก่อนเฮ้ยไหม ไอ้เฮ้ย เฮ้ยไหม สูเพราะโซ่ผูกยาวนะครับเฮ้ยไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ต้องเช็คดูระยะเฮ้ยเฮ้ยไหมเฮ้ย เฮ้ยเบอร์อะไร เฮ้ย เราต้องดูปฏิกิริยาของเขาครับเฮ้ยไหมเฮ้ยไอ้ ไอ้เฮ้ย เฮ้ย อามัดเนี่ยเฮ้ย เพื่อความปลอดภัยเฮ้ย เราต้องเช็คดูปฏิกิริยาก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเฮ้ย เฮ้ย แม่เฮ้ยเบอร์เลย อะไรจริงฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหมไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเย้เฮ้ย เฮ้ย อามัดได้ไหมเฮ้ย นี่ครับเรียนอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยครับเฮ้ย ไม่ใช่เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับอันตรายเฮ้ย เฮ้ย บางทีบางจังหวะก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับเฮ้ย เฮ้ยเนาะเฮ้ยไหมไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่ครับอยู่กับธรรมชาติ บางทีเราก็ต้องเข้าดูจังหวะนะครับนี่ เพราะสุสีต้องต้องเช็คอาการนะครับ ที่ บางจังหวะเขาก็อาจจะ ฝืนฝืนคำสั่งเราบ้างนะครับ อาจจะฝืนคำสั่งเราบ้าง เราก็ต้องคอยระวังเอาครับคอยเช็คเอา มันจะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เรารู้นะครับปฏิกิริยาไหนจังหวะไหนเข้าได้นะครับนี่ เริ่มสมบูรณ์ นี่ก็โซ่ยาวนะครับ ไปลงแช่ในน้ำนะครับอย่างนี้ ตึงโซ่เข้าอีกนะครับนี่ อากาศเงียบๆนะครับ นี่นะครับบางจังหวะเราก็อันตรายเราก็เช็คเอานะครับ เป็นจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งบางที จังหวะเอาตัวรอดนะครับไม่มีใครช่วยได้ เราก็ต้อง save ตัวเองนะครับดูจังหวะเอา นี่เลยช้างอยู่กับธรรมชาติครับจะดีอีกอย่าง แต่เวลาเขาอ้วนเต็มที่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับคำสั่งบางทีก็อย่างว่า เขาจะฝืนคำสั่งเราบ้างนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้ ได้เล่นโคลนบ่อยอย่างนี้นะครับสมบูรณ์นะครับนี่ มีอาหารกินตามธรรมชาติบ้างอาหารเสริมบ้างนะครับ ก็จะขึ้นตัวเร็วนะครับนี่ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแม่ เอฟ ซี บรรยากาศธรรมชาตินะครับนี่ เขาจะลงหาปลาแล้วครับฝั่งนู้น ลงตะข่ายเยอะนะครับ ครับลงตะข่ายกันเยอะครับ ลงตะข่ายตอนเช้าก็มาดูนะครับ วิถีชีวิตตามชาวบ้าน บ้านนอกบ้านนาของเรานะครับนี่ ยังหลงเหลือให้อยู่บ้างนะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังมีบ้าง นะครับว่าจะ ที่ชีวิต ต้องขยันหานะครับ ต้องขยัน ในในน้ำไม่ปลาในนามีข้าวนะครับเราต้องสรรหา ขยันหาถึงจะได้กินนะครับ ความขยันไม่มีอดอยากนะครับความขยันไม่ว่าจะขยันอะไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พี่ใหญ่เราก็จะอยู่นี่นะครับคืนนี้ น้ำท่าสบาย เวลา ดู นาตึบอีกแล้วครับพี่ใหญ่เรา ขมับเต็ม ถึงเขาจะไม่ได้กินเยอะครับแต่น้ำถึงน้ำถึงโคลนถึงนะครับ เขาก็จะอ้วนสมบูรณ์เร็วนะครับอาหารจะไม่เยอะเท่าไหร่ อยู่ที่วิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการเลี้ยงดู มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่เราเข้าใจ วิธีการศึกษาหาความรู้ด้วยนะครับนี่ ต่อไปเราก็จะ เป็นภารกิจไปกู้มองครับไปกู้ตะข่าย หาอยู่หากิน ลงทุ่งด้วยครับหากินด้วยครับหากับข้าวด้วย วิธีแบบพอเพียงและเพียงพอนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ กับครอบครัวช้างของเรานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่มอบความเมตตามอบความอนุเคราะห์ให้นะครับ สนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลัง ให้กับ ช่องของเราเรื่อยมานะครับขอบพระคุณยิ่งๆนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้พระครูพระกรรม หลวงปู่ตาณศาลณฟังทะลุนะครับปกป้องรักษาคุ้มครองปลอดภัยแคล้วคลาด ปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังตั้ง ความปรารถนานะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ นี่ครับ ตามต่อเลยครับนี่ โอ้เห็นไกลครับ มาดูกันว่าพรทิพย์อยู่ไหนนะครับ เอฟ ซี มองเห็นไหมครับโอ้โห โอ้ครับ ไกลกว่าเพื่อนนะครับ มองไปอยู่สูงเลยครับ ไหนหายแล้ว นี่ครับพรทิพย์ของเรา ช้าง สามเชือกนะครับอยู่บริเวณใกล้กันนะครับ มองดีๆมันอยู่ใกล้กันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี มองดีๆมันอยู่ใกล้กันเลยนะครับ นี่นะครับซ้ายมือ พลายรีโซนะครับ ตรงกลางพลายโตโต้ หลังสุดนุ่นพังพรทิพย์นะครับไกลกว่าเพื่อนนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับนี่ บรรยากาศตอนเย็นนี่เงียบสงบดีนะครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะครับนี่ ไม่มีอะไรแต่งเติมนะครับ กับธรรมชาติ บรรยากาศ บ้านๆนะครับนี่วิถีชีวิต คนเลี้ยงช้างบ้านนอกนะครับบ้านทุ่ง นี่ครับ อืม ลองเลือกหาเจ้าของเลยนะครับ พลายรีโซเลี้ยงแล้วเจ้าของแล้วนี่ นี่ควานมาหาแล้วครับนี่ควานเตี้ยครับนี่ เดินมาแล้วครับ ควานของพลายรีโซนะครับ อ่า เตี้ยเร็วๆหน่อยหิวอ้อยแล้วไป ลองเรียกหาเจ้าของแล้วนะครับถึงเวลา ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่อะไรครับวิถี คนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันนะครับนี่อย่างแท้จริงนะครับ อยู่กับธรรมชาติครับช่วงนี้อากาศร้อนครับต้องพึ่งน้ำเป็นหลัก นี่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราเลยมานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ